โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel อีกเช่นเคยนะครับผม มาอยู่ในเกม Omega Legends อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นตามปกตินะครับผมก็คือเอ่อในในโหมดปกติแหละเนาะก็จะเป็นเล่นสามคนนะครับผมนี่เออมันจะมีอะไรอีกเนี่ยไอ้พวกนี้เราไม่เล่นแล้วกันเนาะเราจะเล่นในโหมดปกตินะครับผมแล้วก็จะไปสุ่มจับทีมนะครับผมป่ะ let's go
Catch me if you can.
ไม่รู้ว่าอีกคนนึงเลือกอะไรนะ เดี๋ยวเราเลือกตัวนี้ก็ได้ เออ ให้เขาเลือกตัวนี้ไป ไม่รู้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย damage เหรอ damage ห้าร้อยสวัสดี
The match is about to begin. Prepare yourselves.
ฮัลโหล มีใครได้ยินกูไหมเนี่ย รู้ลงไหนกัน เกมนี้คนจะเล่นเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมใหม่เนาะ มันก็จะโหลดเร็วนะครับผม คนก็จะเยอะนะครับ ก็ยิงกันยับยับอ่ะนะครับผม คนสตาร์ทเริ่มแรกอยู่ที่เก้าสิบนะครับผม บอทก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่มากไม่มาก บอทเนี่ยพอๆ พับจี เฮ้ยเขาลงกันแล้วนะท่าน โอ้โหเต็มเลย ถามจริง อ๋อดูดาว ธรณีวิทยา โอ้มันลงกันแล้วว่าพี่ พี่จะไปลงไหนครับพี่ พี่มาพาผมมาเจอแต่ตีนทั้งนั้นเลยนะพี่ พี่น่าจะเล่นไม่เป็น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาของก่อน คุย
Ammo, Ammo here.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะแตก เพื่อนจะแตกครับ ยิงได้อยู่นะนะ เราเห็นคนหนึ่ง แต่เราต้องไปหาปืนก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ไปไม่ไม่ปืนเลย มีแต่ไซก้า
Enemy target sighted.
อุ้ยมีคี สวยงาม ไปเกมไหนก็เจอแต่ เอ เค เออก่อก่อนเลย
Enemy target sighted.
อุ้ยดีจัด น็อกหนึ่ง บอท
Enemy target sighted.
อุ้ยรู้หมดแล้ว กับตาย ไม่เป็นไรเพื่อน เพื่อนเราเก่งอยู่แล้ว เพื่อนกูนะ <laughs> เอ้ย
Enemy target sighted.
โอ้ โอ้โห
I got shot.
เฮ้ย
Warning, safe zone shrinking.
เฮ้ย ได้ไหมนะ เดี๋ยวนะ เรามีอยู่ ทำไม ทำไม ไม่เสียงเดินไม่มี วัดเกม เสียงอย่างอื่นมี อ๋อ ต้องเดิน วิชาตีนเบาเหรอ โอ้แม่งสกาคูณสี่ด้วยเฮียประเด็น
Warning, incoming bombardment.
แย่แล้ว เฮ้ย เพื่อนเราหลุดเหรอ ข้างหน้าครับ เห็นละหนึ่งตัว
Enemy target sighted.
สวยงาม โหล number one can you speak come from ไม่คุยกับกูด้วย ไม่คุยกับกูเลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่เก้าร้อยเราน่าจะอัพเป็นทางด้านหมวกนะ มือแล้วกัน มือไวดิ เกี่ยวไหมเนี่ย เกมนี้ไม่มีระบบ เอ้ย เอา เอ็ม เค ดีกว่า เพื่อน เบอร์เบอร์สามออกไปแล้ว
Warning. Incoming bombardment.
Enemy target sighted. Enemy target sighted.
มันคืออะไรวะ ยาวๆไป จุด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 จริงถ้าเกมนี้เป็น เอ พี พี นะ มันจะเป็น Apax Legends เลยนะ จริง คือจะ Apex เลยอ่ะ เออ กดกระเป๋า ใส่ไม่ได้เหรอ มันใส่กับอะไรวะเนี่ย
Enemy target sighted.
อ้าวแล้ว
Warning. Safe zone shrinking.
Enemy target sighted.
Warning. Incoming bombardment.
ออกมาสิ อ้าวเรา Airdrop เลยจ้า
Oh, I'm hurt. The enemy is there.
Enemy target sighted. Enemy target sighted.
อุ้ย
Oh, I'm hurt.
เก็บปืน ปืนเป็นปืนทอง
Warning. Incoming bombardment.
The enemy is there.
เฮ้ย เพื่อนรอก่อน เฮ้ย ชิบหาย อย่าเพิ่งเป็นไรนะ ข้ากำลังวิ่งไปช่วยเจ้าอยู่
I can fight now. Thank you.
อืม เป็นไรเมื่อกี้ สะดุดเหรอ ก็ตรงเดิมนี่
Warning. Safe zone shrinking.
ข้างหน้าคน
Enemy target sighted.
เกาะม่วง
Enemy target sighted.
Enemy is there. Oh, I'm hurt.
Enemy target sighted.
Enemy is there.
Warning, incoming bombardment.
นึกว่าจะไม่ตาย
The enemy is there.
Enemy target sighted.
เฮ้ย เชี่ยเกาะกูแตก
Enemy target sighted.
เกมนี้ดี ปั๊มยาเดินได้ ดีกว่า Free Fire หน่อย <laughs> แต่ว่าเรื่องทัชหน้าจอพี่ยังว่ามัน มันยังไม่เร็วพอ ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังมีข้อเสียอยู่ สำหรับเกมนี้นะ
Warning, safe zone shrinking.
เฮ้ยเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้ว เนี่ย
Enemy target sighted.
อันนี้ยังเล่นไม่เข้ามือนะ ตึ๊ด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 วิชานินจา จ้า ตัวนี้ไม่เคยเล่นนะเนี่ยเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย จริง <laughs> เล่นเป็นครั้งแรกจริงเห็นเขาเล่นกันเยอะมากเลยเพราะว่ามันมันเร็วมากไงแล้วมันล่องหนได้ด้วยคือมันดีอะ แต่พี่แบบ ไม่เคยเล่น ขนาด
Enemy target sighted.
แต่มันมองยากนะ คนอื่นเขาอาจจะแบบมองง่ายไงแต่สำหรับพี่มันเก๋แล้วมองยาก จะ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 เหลือตัวเดียวแล้ว ใช่ไหมนะอ๋อไม่ใช่เสาไฟ บ้าเลย ปึ๊บ เนี่ยลอยกลางอากาศได้ด้วย แล้วก็หายตัว ถามว่ามันเห็นไหมมันก็เห็นอะนะ แต่มันก็แบบ ก็ยัง ถือว่าพรางตัวได้ในระดับหนึ่ง ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ airdrop นี่เป็น Apex เลย เออทรง airdrop อะ
Warning,
มันไม่เหมือนกับ Fortnite อะ
safe zone shrinking.
มัน Apex เลยอะ ข้าง
Enemy target sighted.
โอเค เรียบร้อย สกอร์ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมใครสนใจก็แอดพี่มาได้นะครับผมว่างๆก็เดี๋ยวมาจอยกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม เอ่อ Omega Legends นะครับผมโอ้กูจะเรียก Apax Legends อย่างเดียวเลย <laughs> โอเคบ๊ายบายเจอกัน